สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวง ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้เป็นดวงสำหรับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรทุกๆท่านนะคะ ดวงรายเดือน เรื่องการเงิน การงาน ความรัก และสุขภาพ สิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังกันบ้าง ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรติดตามรับฟังแล้วก็รับชมคลิปนี้ได้ ส้มมะทาโร่ ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคนราศีมังกรทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใครผูกลัคนาอยู่ลัคนามังกรก็ดูได้ ใครไม่ทราบลัคนาสามารถใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยดูแบบโหราศาสตร์ไทย ใครชื่นชอบฝากกดติดตาม ใครที่ติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจส่งพลังบวกส่งกำลังใจให้กันนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัว ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ราคาเริ่มต้น สามคำถามทั่วไป ห้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ดวงความรักแบบเน้นเฉพาะความรัก สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์พิมพ์ภาษาไทยตรงตัว แล้วทักมาในกล่องข้อความนะคะ โอนเงินส่งสลิปพร้อมกับพิมพ์คำถามที่อยากทราบเรียงลำดับมาเป็นข้อๆได้เลย ทุกคำถามย่อมมีคำตอบส้มมะพยากรณ์ยินดีให้บริการ ใครสนใจ อยากบูชาเทียนเสริมดวงชะตาวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้หนึ่งรอบ และเดือนกันยายนวันที่ สิบแปด กันยายนอีกหนึ่งรอบสนใจจองได้ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สำหรับเดือนนี้เป็นไพ่ที่มีพลังงานเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเข้ามา มีเรื่องของการรอคอยคำตอบ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคำตัดสิน คำพิพากษา ผลสอบผลงาน หรือแม้แต่เรื่องของการทดลองงานต่างๆ โดยรวมถามว่าคนราศีมังกรจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่สรุปออกมาเป็นไพ่สามถ้วยบอกเลยว่า เดือนกันยายนนี้ เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง เป็นเดือนแห่งความร่วมมือ และเป็นเดือนแห่งความสำเร็จ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นส้มมะก็ต้องพูดก่อนว่าไพ่ The Judgment คือไพ่คำพิพากษา จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จจะได้หรือไม่ได้ ผลของการกระทำของคุณที่ทำมาก่อนหน้านี้ จะส่งผลให้วันนี้และพรุ่งนี้คุณประสบความสำเร็จหรือเปล่า ถ้าไพ่เนี่ยอ่านตามไพ่เลยนะ คนที่กระตือรือร้นมีความอยาก อยากจะสำเร็จ อยากจะก้าวหน้า อยากจะเปลี่ยนแปลง พลังงานเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว ฉันยอมสู้ ฉันยอมเหนื่อย แล้วฉันไม่เคยหมดไฟ ฉันเติมพลังงานให้กับตัวเองอยู่ตลอดตลอด แปดไม้เท้าคือการขยับขยาย แปดไม้เท้าคือโอกาส คือโชคดี คือความก้าวหน้า ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องของการต่อสู้ดิ้นรน เจ็ดไม้เท้าค่อนข้างที่จะเคี่ยวลากดินอยู่พอสมควร มันเป็นไพ่ที่ไม่ยอมอรุ่มอร่วย ในเมื่อศัตรูหมู่มารเยอะ คู่แข่งเยอะ เขาก็ไม่ยอมแพ้ เราก็ต้องไม่ยอมแพ้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่เจ็ดไม้เท้าบอกว่าต้องสู้ ต้องเต็มที่ถึงจะชนะ คนที่สู้ คนที่เต็มที่เท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จ อีกนัยยะหนึ่ง คนที่รู้จักปรับตัว คนที่ฉลาดรู้เท่าทันคน รู้เท่าทันสถานการณ์ รู้ว่าเวลานี้จะต้องทำตัวเช่นไร การใช้คนให้ถูกต้องตามลักษณะของงาน Put the man with the right job หรือการปรับตัว คนนี้ต้องใช้ไม้อ่อน คนนี้ต้องใช้ไม้แข็ง คนนี้เขาชอบคนแบบนี้ คนนี้เขาชอบคนแบบนั้น การอ่านเกมให้ออกอ่ะ มันจะทำให้คุณอ่ะได้รับความร่วมมือและความสำเร็จรออยู่ ส่วนใครที่กำลังทดลองอะไรอยู่ก็หาสูตรที่ได้จากการทดลองให้มันลงตัวนะคะ แต่โดยรวมส้มมาคิดว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนของความสำเร็จและความเฉลิมฉลอง เพราะว่าใครคาดหวังเรื่องลาภยศสรรเสริญหรือแม้แต่ตำแหน่งความก้าวหน้า ยังไงก็มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น แล้วสิ่งที่มันเป็นความก้าวหน้ามันไม่ใช่นโยบายขายฝัน มันเป็นอะไรที่จับต้องได้แล้วมันอยู่ในมือคุณแล้ว โอกาสมาแล้วนะคะ มันเหมือนว่ารถรอราชรถมาเกยอยู่หน้าบ้าน คุณแค่เปิดประตูออกไปแล้วก้าวขาขึ้นรถ ไม่ต้องลังเลใจ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อะไรที่มันจับต้องได้ฝันที่เป็นจริง เดินทางตามแผนที่คุณวางไว้ได้เลยนะคะ เจ้าของธุรกิจ คนทำธุรกิจกิจการบางครั้งอาจจะต้องลองปรับเปลี่ยนนะ ส้มมะขอเตือนในเรื่องของการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ อะไรที่มันหมุนวนอยู่แบบเดิมอีรอบเดิมอะมันก็ไม่ได้ดีขึ้น คุณลองคิดนอกกรอบดูบ้างสิ ลองมีสูตรใหม่ๆ ลองทดลองทำอย่างอื่นดูบ้าง ถ้าแบบเนี้ยมันไม่ work คุณก็ต้องลองปรับสูตรใหม่นะ มันเหมือนคนขายของ มันเหมือนคนชงกาแฟอะ หรือทำกับข้าวสูตรนี้มันไม่ work เพิ่มเติมอันนั้นนิด เพิ่มเติมอันนี้หน่อยนะคะ แล้วถ้าสูตรทดลองอันเนี้ยมันได้ผลน่ะ มันสามารถเอาไปปรับใช้ได้ หลายๆคนอาจจะขยับขยายสาขา การขายของ การค้าการขายธุรกิจเนี่ยมันมีคู่แข่งอยู่ตลอดเวลา แต่คุณต้องทำยังไงล่ะ ที่มันจะเหนือกว่าศัตรูคู่แข่ง เหนือกว่าคู่แข่งขัน ก็ต้องทดลองทำอะไรหลายๆอย่าง ลองปรับลองเปลี่ยน คนที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันไม่เจริญก้าวหน้านะคะ ดูคนที่เขาสำเร็จมาก่อน เขาลองปรับตัวยังไง เขาลองผิดลองถูกมามากมายแค่ไหนนะ แต่ไพ่มีเกณฑ์จะได้ขยายสาขา มีเกณฑ์จะได้แตกลายธุรกิจ มีเกณฑ์จะเฉลิมฉลองเป้าหรือยอดขายนะคะ คนตกงานว่างงานสบายใจได้ น้องๆที่กำลังสอบ entrance สอบเข้าเรียนอะไรใดๆก็ตาม ตั้งใจค่ะ กรรมคือผลของการกระทำเหมือนไพ่ The Judgment บอก มันสรุปออกมาเป็นสามถ้วย ซึ่งเป็นไพ่แห่งความสำเร็จ ขอให้ตั้งใจ ตั้งใจดีแล้วความสำเร็จรออยู่แน่ๆ ความรัก ใครอยากแต่งงานได้แต่งนะ ปัญหามันมีกันทุกคู่ อุปสรรคมันมีกันทุกคู่ อยู่ที่ว่าเราจะจับมือกันนะคะ ก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้ไหม ใครที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน อยากจะแต่งงาน อยากจะลั่นระฆังวิวาห์ไม่มีปัญหา ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการแต่งงานเกี่ยวกับการสมรสค่อนข้างชัดเจน ไม่ต้องลังเลหรอก ถามใจตัวเองดู คนที่อยู่ด้วยกันมานานจนเปรียบเสมือนมิตรแท้ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างอ่ะ สู้เคียงบ่าเคียงไหล่สู้ไปด้วยกัน ยากดีมีจนจะทุกข์จะสุขอ่ะ พร้อมที่จะจับมือนะบางครั้งมันก็ต้องปรับตัว คนเราย่อมมีความต่าง อาศัยแค่ว่าเธอยอมฉัน ฉันยอมเธอแค่นั้นคือจบ โดยรวมเรื่องความรักของชาวราศีมังกรไม่มีปัญหา แต่ใครที่มีอะไรค้างคา อยากจะพูด อยากจะเคลียร์ให้มันจบ เคลียร์ซะ พูดออกมาซะ โดยรวมไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของคำพูดหรือการเจรจา แต่มันจะมีบ้าง คนไม่ยอมคนหรือต่างคนต่างไม่ยอมกันน่ะ ก็ต้องปรับต้องอารุ่มอร่วยนะคะใครแต่งงานนานแล้วอยากมีลูก ไพ่หนึ่งถ้วย หมายถึงการกำเนิดสมาชิกใหม่นะคะ หรือบางคนเนี่ยจะย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายหอพักช่วงนี้ก็ย้ายได้ไม่มีปัญหานะ ส่วนในเรื่องของความโสด โสดมานานแล้วไม่ต้องไปกินไกลค่ะ กินคนใกล้ตัว ไพ่บ่งบอกว่าความรักเกิดจากความสัมพันธ์ที่อยู่รอบตัว คนใกล้ตัวมองหน้ากันทุกวัน ช่วยงานกันทุกวัน เจอกันทุกวัน ความรักเกิดจากความใกล้ชิด อาจจะเป็นคนเก่าๆ อาจจะเป็นคนเดิมๆ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่บริเวณโดยรอบคุณนั่นแหละ มิตรแท้ที่เขาร่วมสู้ร่วมฝ่าฟันอะไรมากับคุณ วันหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมองหน้ากันวันนี้ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป ความรักเริ่มก่อเกิด หรือเรารู้สึก อืม มันแปลกๆนะ ใจเราทำไมช่วงนี้เหมือนจะรู้สึกต่างไปจากเดิม ทำไมรู้สึกไม่เหมือนเดิม ถ้าอยากพัฒนาความสัมพันธ์โดยรวมไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้บางครั้งคนราศีมังกรก็ใช่หรอ จริงหรอ จะดีหรอ มีความลังเลใจ มีความไม่แน่ใจ ก็ให้เวลาอีกสักนิดนึง แต่โดยรวมถามว่าความรักค่อนข้างที่จะดีและค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน เงินของคนราศีมังกร เป็นเงินหมุนนะ อันนี้ต้องพูดเลย เพราะว่าไพ่สองเหรียญเงินหมุนค่ะ รับซ้ายจ่ายขวาหมุนเงินสนุกสนาน ถึงแม้ว่าจะมีความลังเลอยู่บ้างว่า กูจะรอดไหมวะ เดือนนี้กูจะหมุนเงินได้ไหมวะ ไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ พยายามปรับสมดุลค่ะ นะปรับสมดุลระหว่างรายรับกับรายจ่ายให้มันพอดีกัน รายรับเนี่ยมีเข้ามาเรื่อยๆ จงประหยัดเงินให้เยอะๆช่วงเนี้ย แล้วก็คุณรู้นี่ว่าเงินกว่ามันจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์อ่ะมันไม่ง่าย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักกินรู้จักใช้ The Judgment เขาบอกว่าคนที่รู้จักกินรู้จักใช้รู้จักเก็บอ่ะเงินก็จะเหลือนะ แต่ใครที่ใช้จ่ายเกินตัวสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยอ่ะกระเป๋ารั่วกระเป๋าฉีกแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นกรรมคือผลของการกระทำการพฤติกรรมการใช้เงินของคุณก็มีผล อีกประการหนึ่ง เรื่องการเงินเนี่ยมันอาจจะคล่องตัวดีขึ้นเพราะอาชีพเสริมหรือรายได้เสริมบางคนทำงานควบทำงานคู่ไปกับงานประจำคือมีงานประจำอาจจะทำพาร์ทไทม์ไปด้วยหรือว่าอาจจะมีอาชีพเสริมอื่นๆหรือการลงทุนอะไรบางอย่างแบบนี้ก็ได้คนขยันไม่มีวันอดตายเรื่องการเงินขอให้ขยันอย่างเดียวเท่านั้นถึงแม้ว่ารับซ้ายจ่ายขวาแต่จะยังหมุนเงินคล่องตัวขึ้นอย่างแน่นอนส่วนภาษีสังคมมันมีบ้างในเรื่องของการใส่ซองซองงานบวชซองงานแต่งนะคะซองที่เราต้องใส่ไปแสดงความยินดีกับเขาเอาสักนิดสักหน่อยนะคะไม่ เนาะอย่างที่บอกไปคนขยันไม่มีวันอดตายยังไงทำใจให้สบายเรื่องการเงินสำหรับชาวราศีมังกรสบายใจหายห่วงขยันสู้ๆมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางยังไงก็ย่อมดีส่วนภาษีสังคมนะจำเป็นจะต้องใส่ซองก็ตามนั้นค่ะว่ากันไปถึงทีเขาถึงทีเราเราไม่ว่ากันส่วนเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังในเรื่องของอ่าระบบหอบหืดนะคะใครที่มีปัญหาโรคประจำตัวโรคหอบหืดโรคเรื้อรังต่างๆหรือคนที่มีระบบไหลเวียนโลหิตโรคที่เกี่ยวข้องกับความดันต้องระมัดระวังหรือเกี่ยวข้องกับของเหลวภายในร่างกายช่วงนี้ดื่มน้ำนะคะดื่มมากดื่มน้อยยังไงแล้วแต่อาการแต่โดยรวมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเลือดลมภายในร่างกายเกี่ยวกับเรื่องของของเหลวภายในร่างกาย และโรคหอบหืดภูมิแพ้ต่างๆ ต้องระมัดระวังให้ดี ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อไหล่บ้างนะคะ อย่าทำงานหนัก อย่าหักโหมมากเกินไป หรือการจะยก การจะทำอะไรอย่างเงี้ย ให้ระมัดระวังกล้ามเนื้อฉีก หรือกล้ามเนื้ออักเสบด้วยเช่นกันเนาะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับบุญลงศพ The Judgment เนี่ย ทำบุญลงศพอุทิศให้กับสัมภเวสีผีไม่มีญาติ และกรวดน้ำระลึกถึงพระแม่ธรณี ขอคุณพระแม่ธรณีจงเป็นพยานรับรู้รับทราบในการทำบุญในครั้งนี้ และนอกนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหาอะไร จงเชื่อในกฎแห่งกรรม ทำสิ่งใดได้ผลเช่นนั้นไพ่ The Judgment เป็นคำตอบ แต่โดยรวมมีเรื่องของการเริ่มต้นที่ดี การเปลี่ยนแปลงที่ดี ทั้งการเงินการงานและความรัก สุขภาพ ถึงแม้ว่าจะมีเกณฑ์เจ็บป่วย แต่ไม่ร้ายแรง ทำใจให้สบาย แล้วใครสนใจอยากจุดเทียนทักแชท Facebook มานะคะ ส้มมะพยากรณ์พิมพ์ภาษาไทย วันนี้ลาไปก่อนฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ